ฮัลโหลสวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ อ้ายเฮาคนภูไทพลัดถิ่นได้มาปลูกไผ่ครับ โดยคลิปก่อนๆนั้นเฮาปลูกไผ่ไปแล้วประมาณ6ต้นแถวหนึ่งไปแล้ว มื้อนี้เฮาก็มาปลูกอีกแถวหนึ่งครับ ด้วยความที่ ไผ่พวกนี้มันมาจากไกลมาจากเพชรบูรณ์แน่มาจากโซนอยู่ลำพูนแน่นะครับราคามันค่อนข้างที่จะสูงครับ ปีนี้ก็เลยว่าจะเอาพวกนี้แหละเป็นเงาพันธุ์เป็นกิ่งพันธุ์ในปีหน้าเราจะมาขยาย แล้วก็มีเพื่อนๆหมู่พวกนี้อยู่นี่เพิ่นก็ทักมาว่าก็มีแบ่งให้แน่ครับกิ่งพันธุ์น่ะก็คือโดยความที่ราคามันซื้อมาไกลเนี่ยนะครับแต่ผมจะปีนี้ก็ขอเป็นพันธุ์ซะก่อนกิ่งพันธุ์ซะก่อนเดี๋ยวปีหน้าจะขยายพันธุ์เดี๋ยวจะแบ่งให้ครับแบ่งให้เพื่อนๆนี่ละแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่าเป็นมีอุดมการณ์เดียวกันทางด้านมักปลูกมักสร้างมักเอ็ดกะ เฮามาแชร์ประสบการณ์เฮามาพูดคุยกันได้ครับตัวใดที่เป็นประโยชน์เฮาก็แนะนำให้กันครับและก็ฝากอีกช่องหนึ่งซึ่งเป็นช่อง YouTube ครับชื่อว่าคนภูไทพลัดถิ่นเฮาไปเปิดเบิ่งนี้เด้อครับผมก็จะพยายามเอ็ดเป็นคลิปต่างๆเกี่ยวกับการเกษตรนี่ละครับ การเกษตรการเพาะปลูกการผลิตนี่ละครับถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ มื้อนี้ก็มีได้เผลอหลายเดี๋ยวซ้ำนี้ละครับขอบคุณหลายๆที่รับฟังหวัดดีครับผมบ๊ายบาย
บ่าวผู้งามเอ้ย พอแต่มาเห็นหน้าอายมาจ้าทำข่าวน้องนี่มาเฝ้าเฝ้าก็อ้วนอายมาเข้าทำ อยู่บ้านเลอเดล่ะไก่ว่าจ้าบอกอายแน่สันบ่อยู่บ้านเลอเดเดให้จ้าเว้าบอกพี่มา สันบ่ น้องนี่แล้วอยู่บ้านน้องก่อนกวางกวางตั้งเห็นไอายมีเห็นจากเธอนั่นแล้ว น้องนี่แล้วอยู่บ้านตะเลตะเลป้าแก่แก้มป้าเป่าผู้เล่าตั้งแต่กาย ได้เจ้าลำหา คนงาม
โอ้ ย สาวเอ๋ยสาวเมืองน้องสูงคอยนี่เอ๋ย นี่บ่สาวบ้านน้องคอนควางควางทางเห็นอ้ายไม่เห็นจากเธอ อันนี้บ่เจ้านี่อยู่บ้านรับร้อน นอนอยู่บ้านรับดีมาพี่อ้ายจังเห็น โอ้น้อมือนี่แล้ว เป็นจังบุญห้องอาย มาเห็นหน้าสาวนางรถบัสตาง มาเห็นแล้วมาเห็นสาวนางดอกต่างบ้านไอ้ขอตั้งเจ้าปากดอนแน่เด้อ หรือว่าจอมพนังไทยเป็นเทพฟ้าฟ้าฝนส่งมาบอ ลงมาบอลงมาเออดยอ